สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำกล้วยเบรคแตกค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงชื่อว่ากล้วยเบรคแตก เพราะว่ามันกินแล้วมันหยุดไม่ได้ เนี่ยกินมาแล้วทั้งวัน กินจนน่าจะเป็นกล้วยอยู่แล้วเนี่ย ฉันกลายเป็นกล้วยไปแล้ว ป้าป้าพอเหอะไร้สาระแบบนี้ถึงได้โดนคนอื่นเขาด่าบ่อยๆ อ่ะๆทำงานแล้วก็ได้เริ่มต้นค่ะ เอากล้วยมาปอกเปลือก กล้วยที่เขานิยมนำมาทำกล้วยเบรคแตกก็เป็นกล้วยห่ามค่ะ คือเปลือกเขาจะยังมีสีเขียวติดอยู่แบบนี้นะคะ อาจจะเขียวมากกว่านี้นิดนึงก็ได้นะ จริงๆแล้วกล้วยสุกก็เอามาทอดได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันเละทอดยากแล้วก็ไหม้ง่ายด้วยค่ะ เพราะว่าเขาหวานน้ำตาลเยอะ หรือกล้วยดิบก็ทำได้ค่ะ เพียงแต่ว่ารสหวานของเขาก็จะไม่หวานนะคะ แต่ว่าจะออกมันๆ อ้อ แล้วอีกอย่างหนึ่งกล้วยเนี่ยบางทีเขาจะมีรสเปรี้ยวในตัวของเขาด้วยนะคะ ดังนั้นไอ้เจ้ากล้วยเบรคแตกเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยนอกจากจะขึ้นอยู่กับฝีมือการทอดแล้ว ยังขึ้นอยู่กับรสชาติ original ของกล้วยที่นำมาใช้ด้วยค่ะ กล้วยที่นิยมนำมาใช้ก็คือกล้วยน้ำว้าแบบที่ป้าเอามาทำคลิปนะ วันนี้ค่ะป้าจะทำกล้วยเยอะหน่อยนะ ป้าจะทอดกล้วยทั้งหมดสามลูกค่ะ การทำกล้วยเบรคแตกค่ะ เขามีหลายตำราหลายสูตรนะคะ บางคนเขาจะนำกล้วยไปแช่ในน้ำปูนใสก่อน ก่อนที่จะนำไปทอดค่ะ เพราะเขาบอกว่าน้ำปูนใสเนี่ยมันจะช่วยให้กล้วยกรอบได้นานขึ้น แล้วก็คงรูปสวยกว่า แต่แน่นอนค่ะ ป้านั้นเป็นคนขี้เกียจอันดับหนึ่งนะคะ ป้าก็เลยจะไม่แช่น้ำปูนใสค่ะ เพราะส่วนตัวป้า ป้าไม่ได้แช่น้ำปูนใส ป้าว่ากล้วยป้าก็ยังกรอบอร่อยดีอยู่นะ แต่ถ้าใครอยากแช่ก็แช่สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ นำกล้วยมาสไลด์ค่ะ ไออันนี้ป้าลองซื้อมาเล่นนะ ซื้อมาจากห้างนี่แหละ อันนึงประมาณร้อยกว่าบาท ซึ่งขอบอกว่าไม่ถนัดมือเลย กล้วยนี่ลื่น เสียวมือจะโดนใส่แทนกล้วยมากๆเลยค่ะ คนที่ทำขายเขาจะใส่เป็นถุงมือผ้าแล้วก็ถุงมือยางคลุมทับนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้นิ้วหายเออ แต่ป้าไม่ใช่มืออาชีพไม่เอาดีกว่าเสียวนิ้วหายค่ะ ก็กล้วยที่ได้ออกมามันดีมากเลยนะ ความบางสม่ำเสมอแล้วก็บางดีค่ะ ถ้าใครถนัดใช้แบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นมีดสองคมก็ได้ ส่วนตัวป้านั้นขอทำแบบบ้านๆค่ะ ใช้มีดหั่นแล้วกันนะ กล้วยเบรคแตกจะหั่นแบบขวางแบบนี้ หรือจะหั่นตามยาวแบบตอนใส่เมื่อกี้ก็ได้ค่ะ เอาที่สะดวก ป้าขอเอาเป็นหั่นขวางแล้วกันเนาะ ป้าจะหั่นบางนิดนึงนะคะ ที่เขาทำทำขายกันเขาจะหั่นหนากว่านี้หน่อยนะ แต่ว่าส่วนตัวป้าคิดว่าการหั่นบางแบบนี้มันทำให้กล้วยอ่ะสุกกรอบง่ายกว่าค่ะ แต่ว่าต้องคอยเฝ้าเขาให้ดีนะคะ คอยคนตลอดเวลาไม่งั้นเดี๋ยวไหม้เพราะเขาบาง ดูสิกล้วยแค่สามลูกได้ตั้งครึ่งถาดแน่ ไม่ใช่ได้เยอะนะ ใช้ถาดใบเล็กเฉยๆ เออ ลืมบอกไปกล้วยอันนี้นะคะ ป้าซื้อมาจากตลาดนะ หวีหนึ่งที่เห็นเมื่อตอนต้นคลิปนะ สิบสี่ ลูกราคา สิบ บาทค่ะ ดังนั้นต้นทุนค่ากล้วยของป้ามันก็ตกอยู่ที่ลูกละประมาณ เจ็ดสิบ สตางค์นิดๆเองนะ นำกระทะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ความร้อนเริ่มต้นเนี่ยมันต้องแบบว่าพอหย่อนกล้วยลงไปปุ๊บเนี่ย กล้วยมันจะลอยตัวขึ้นมาทันทีเลย อันนั้นคือความร้อนได้ที่ พยายามคนคนเกลี่ยเกลี่ยตลอดเวลานะคะ กล้วยเขาจะได้ไม่ติดกัน แล้วเขาก็จะได้ทอดได้กรอบสม่ำเสมอกันค่ะ การทำกล้วยเบรคแตกนะคะ สิ่งสำคัญคือน้ำมันต้องเยอะนะคะ ต้องท่วมค่ะ แล้วก็อุณหภูมิของน้ำมันสำคัญมากๆค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนไปกล้วยก็จะไหม้ง่าย แต่ถ้าน้ำมันร้อนน้อยไปกล้วยก็อมน้ำมัน บอกตรงๆเลยนะคะว่าตัวป้าเองก็ทำพังไปประมาณ สามสี่ รอบค่ะ ถึงจะจับจุดได้ ดังนั้นถ้าใครทำอะไรแล้วครั้งแรกไม่สำเร็จล้มเหลว อย่าเพิ่งท้อนะคะ พยายามต่อค่ะ ลองแก้ไขดูว่ามันมีจุดบกพร่อง มันมีจุดโหว่ตรงไหน มันไม่ดียังไง แล้วลองค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนดู สักวันมันจะทำได้เองเชื่อป้า ความชำนาญมีผลค่ะ เคยเห็นไหมล่ะคะ ขนมสูตรเดียวกันแท้ๆ แต่ทำออกมารสชาติหน้าตาแตกต่างกันลิบลับ ฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะจับจุดแล้วก็เก่งเองค่ะ ระหว่างที่ทอดนั่งเฝ้าเตาเลยนะคะ คอยคนตลอดเวลาค่ะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยเขาจะมีน้ำตาลในตัวสูง เผลอแป๊บเดียวนะ ระวังมันจะไหม้ คอยคนคนเกลี่ยเกลี่ยค่ะ เออ ลืมบอกไปถ้าใครมีใบเตยนะคะ ก็หั่นเป็นท่อนๆ สักท่อนละหนึ่งนิ้วอะค่ะ ใส่ลงไปทอดพร้อมกล้วยด้วยก็ดีค่ะ พอกล้วยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ ก็เอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะผึ่งบนตะแกรงนะคะ จนกระทั่งมันหายร้อน ไม่ต้องเอาแบบให้มันเข้มมากแล้วค่อยตักขึ้นนะคะ เพราะว่าจังหวะที่ตักขึ้นมาผึ่งเนี่ย เขาจะแบบสีเขาจะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ อันนี้ป้าผึ่งลงบนตะแกรงที่รองด้วยกระดาษทิชชู่สำหรับซับมันนะคะ ให้เราเกลี่ยกล้วยให้ทั่วๆ อย่าให้เขาเกาะติดกันนะ เพื่อความกรอบ ที่เห็นบนตะแกรงนี่คือผลผลิตจากกล้วยสามลูกนะคะ เราผึ่งไว้จนกระทั่งมันพอหายร้อนค่ะ อย่าไปผึ่งตากลมทิ้งไว้นานนะคะ เดี๋ยวกล้วยเขาจะไม่กรอบ นำบรรจุลงถุงหรือกล่องเลยค่ะ ปิดปากให้มันแน่นให้มิดชิดนะคะ ให้อากาศเข้าได้น้อยที่สุด ยิ่งอากาศเข้าได้น้อยเท่าไหร่ ยิ่งเก็บได้นานเท่านั้นค่ะ ไอ้เจ้ากระดาษที่ใส่ไปในถุงนั่นคือกระดาษซับมันนะคะ เห็นเวลาเขาขายกันแล้วเขาใส่ไงเลยใส่มั่ง เจ้ากล้วยตัวนี้นะคะ จะเก็บได้เนี่ย ถ้าเก็บดีๆอ่ะ เก็บเป็นอาทิตย์มันก็ยังกรอบอยู่ได้นะคะ แต่ปัญหาสำคัญคือบางคนเก็บตอนมันยังร้อนจัดอย่างเงี้ย บางคนเก็บใส่กล่องที่แบบอากาศเข้าได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะกรอบได้ไม่นาน กล้วยสามลูกจะได้หนึ่งถุงแบบนี้นะคะ ป้าลองชั่งดูแล้วค่ะ เราจะได้กล้วยที่ทอดเสร็จแล้ว หกสิบ กรัม ไอเสียงเมื่อกี้คือเสียงป้าชิมกล้วยนะ ไม่ใช่กระรอกที่ไหนมาเจาะไม้ เออ แล้วดู เวลาทำอาหารนางไม่ใส่ถุงมือค่ะ แต่ตอนกินนางใส่ถุงมือ อย่าไปเลียนแบบนะคะ ไม่ถูกต้อง ตอนทำอาหารใส่ถุงมือด้วยเด้อ ลองมาคิดต้นทุนเล่นๆกันดูนะคะ แน่นอนค่ะ แต่ละคนซื้อกล้วยมาราคาไม่เท่ากันหรอกค่ะ แตกต่างกันสุดฤทธิ์สุดเดช ถ้าอยู่ในสวนนี่แทบจะแจกฟรีก็มีนะ อันนี้ก็อิงจากที่ตัวเองซื้อมาแล้วกันเนาะ แค่พอเป็นไอเดียให้เฉยๆ กล้วยใช้สามลูก สองบาทสิบสี่สตางค์ อันนี้เนื่องจากว่าป้าซื้อมาหวีละสิบบาทนะนะ หวีหนึ่งมีสิบสี่ลูก ก็เลยได้ราคานี้ น้ำมันสำหรับทอดสองบาท ซึ่งเอาจริงๆไม่มีใครบ้ามาทอดกล้วยทีละสามลูกแบบป้าใช่ไหม ซึ่งไอ้น้ำมันเนี่ยขวดหนึ่งมันก็ใช้ทอดได้เยอะอยู่นะ แต่อันนี้ก็ตีไปอย่างที่บอกอะแค่แบบเป็นไอเดียเฉยๆนะ ถ้าใครแบบจะทำขายจริงจังก็ลองชั่งตวงวัดให้มันแน่นอนกว่านี้นะคะ อันนี้ป้ากะเอามั่วๆ สรุปเนี่ยป้าได้กล้วยทอด กล้วยเบรกแตกที่ทอดแล้วเนี่ยหกสิบกรัม ต้นทุนสำหรับกล้วยเบรกแตกหกสิบกรัมจะอยู่ที่สี่บาทสิบสี่สตางค์ ลองเทียบบัญญัติไตรยางศ์เล่นๆดูนะคะ หกสิบ กรัม ต้นทุน สี่บาทสิบสี่ สตางค์ ถ้าจะเอา หนึ่ง กิโลหรือ หนึ่งพัน กรัม ต้นทุนมันจะอยู่ที่ หกสิบเก้า บาท แต่แน่นอนค่ะ อันนี้ไม่เป๊ะนะคะ ป้ากะเอา แล้วแต่ละคนต้นทุนมาไม่เท่ากันนะจ๊ะ ต้นทุนตรงนี้ยังไม่รวมบรรดาค่าแก๊ส ค่าแรง ค่าเหนื่อย นู่นนี่นั่นจีปาถะ ค่าถุงค่ายางมัดอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าจะทำขายคิดดูให้ดีๆ แต่จริงๆแล้วอะราคากล้วยเบรกแตกตามท้องตลาดที่ป้าเจอ ตอนนี้ที่ป้าเจอนะ ป้าจะเจอที่กิโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงประมาณสองร้อยห้าสิบ อะไรแบบเนี้ย บางคนอาจจะมีเจอถูกหรือแพงกว่าป้านะ อันนี้ป้าอิงจากประสบการณ์ที่ป้าเจอ ถ้าจะทำขายคุ้มไหมล่ะคิดดีๆ ก็ ก็พอได้อยู่นะ ถ้าบ้านใครแบบมีกล้วยเยอะอะ ลองหัดทำดูค่ะ ครั้งแรกๆอะทำใจไว้ก่อนเลยนะ ไม่แน่นอน ไม่เคยให้กำลังใจกันเลยใช่ไหม เอ้ย ครั้งแรกไม่ แล้วครั้งต่อไปเลิศเชื่อป้า ไอ้เจ้ากล้วยที่เห็นในจานก็คือกล้วยน้ำว้าสามลูกที่ทอดได้หกสิบกรัม ก็ดูเยอะเหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ เผื่อใครกำลังมองหาว่าเฮ้ย ขายอะไรดีที่มันเก็บได้ ช่วงระยะเวลาหนึ่งไม่ต้องทำวันต่อวัน ลงทุนน้อยวัตถุดิบหาง่าย ไม่ต้องใช้อะไรค่ะ นอกจากฝีมือการทอด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ